รู้หรือไม่ว่า มือชา เท้าชา มีความเสี่ยง อาการชาที่เกิดขึ้นอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคต่างๆได้ เช่น โรคเบาหวาน เมื่อใดก็ตามที่โรคเบาหวานมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จะเริ่มเกิดอาการชาตามร่างกาย ภาวะขาดไทรอยด์ นอกจากจะมีอาการชาแล้ว ยังพบการเกิดตะคริว และการปวดกล้ามเนื้อร่วมอยู่ด้วย โรคเกาต์ โรครูมาตอยด์ เนื่องจากโรคนี้เกี่ยวข้องกับกรดยูริกและกระดูก จึงอาจทำให้เกิดอาการมือเท้าชาได้ โรคพิษสุราเรื้อรัง แอลกอฮอล์จะเข้าไปทำลายระบบต่างๆของร่างกาย ซึ่งจะทำให้ร่างกายขาดวิตามินและสารอาหาร ส่งผลให้เกิดอาการชาตามร่างกาย มือชา เท้าชา เป็นอาการหนึ่งที่เกิดจากร่างกายขาดวิตามินบี ซึ่งเป็นวิตามินที่มีส่วนช่วยในการบำรุงปลายเส้นประสาทโดยเฉพาะ แต่บางครั้ง อาการชาตามปลายมือปลายเท้า อาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆ เช่น โรครูมาตอยด์ โรคเบาหวาน หรือภาวะขาดไทรอยด์ เป็นต้น เมื่อมีอาการมือเท้าชา จึงไม่ควรนิ่งนอนใจเด็ดขาด เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคต่างๆได้ หากคุณมีอาการชาปลายมือปลายเท้า แนะนำทานตัวนี้ Mixa Five oil น้ำมันสกัด 5 ชนิด